ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาหามีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับเพื่อนซึ่งอย่างแรกนะครับผมจะเป็น Frozen Blockhead ครับผมหรือว่าหัวน้ำแข็งอันนี้นะครับหัวน้ำแข็งอันนี้แจกทั้งหมด 8,500 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 732 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็น Cat in the Box นะครับผมหรือว่าหัวน้องแมวนะครับผมนี่หัวกล่องที่มีน้องแมวอยู่ในกล่องนะเพื่อนๆของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ 46,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ออกไปเพียงแค่ 91 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Amazon Holiday Dash นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนะเพื่อนที่เขาจะเป็นตั๋วตรงนี้นะครับผมเห็นไหมตั๋วตรงนี้นะซึ่ง quest ของเขานะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับเขาให้เราเก็บ point นะครับผมทั้งหมด350 แต้มนะผมจะได้กล่องน้องแมวนะถ้าเราเก็บได้100 แต้มตรงนี้นะครับจะได้หัวกล่องสีฟ้านี่นะเพื่อนถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่กดดูนี้ก็สามารถวิ่งมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ100 point Frozen Box นะผมแล้วก็350 point Cat in Box Head นะผมเขาก็จะมีจำนวนระบุไว้ข้างล่างบอกด้วยนะเพื่อนเห็นไหมอย่างตอนนี้กล่องน้องแมวเหลือ 45,000 นะผมส่วนวิธีการเล่นนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับผมเห็นไหมผมแนะนำนะผมใครที่เข้ามาเล่นเนี่ยให้สังเกตทางด้านซ้ายมือไว้ก่อนนะครับที่เขาจะมี quest ให้เราทำด้วยนะถ้าคนไหนไม่ขึ้นเนี่ยก็ให้เพื่อนกดตรงนี้ขึ้นมานะครับผมที่มันจะเป็นเครื่องหมายกดสไลด์มานะครับผม ก็ให้เพื่อนๆดูรูปสัญลักษณ์นะครับผมว่าอันไหนเนี่ยมันมีของเราเยอะๆนะครับผมอย่างนี้ใช่ไหมของผมมันจะมีธงกับสีเขียวใช่ไหมเดี๋ยวผมหาธงกับสีเขียวกันนะครับนี่นะครับธงกับสีเขียวเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมแล้วเสร็จแล้วเราก็จะรอเวลานับนะครับผมเห็นทางด้านบนไหมครับเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับที่เขาเขียนว่า start in นะครับผมนี่นะครับเราก็รอห้องนะครับผมแล้วเราก็เข้าไปเล่นนะครับหลังจากที่เพื่อนเข้าห้องมานะครับไอ้ที่เป็นด่านๆสีๆที่เพื่อนๆเห็นตอนแรกครับของเรามันมี4อันใช่ไหมก็คือเราต้องเล่นทั้งหมด4ด่านนะครับผมก็ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมลองเล่นให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งรอบนะผมว่าแต่ละด่านนะมันมีวิธีการเล่นยังไงบ้างนะครับผมด่านนี้นะครับผม Block Rush นะ Block Rush อันนี้เราต้องเก็บของมานะผมเก็บกล่องวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับผมบอกเลยว่าด่านนี้ผมโคตรเซียน อ้าว <laughs> โคตรเซียนก็ร่วงไปก่อนนะผมไม่ใช่ผมนะมันนะ อ๋อ map เขาอัปเดตด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมบอกเลยว่า map นี้ผมไม่ชินนะเพราะปกติเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะ ทางไหนตรงทางไหนลัดผมก็ไม่รู้นะแต่ผมต้องที่หนึ่งแน่นอนจังหวะนี้ นี่นะครับเส้นชัยเราอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนๆระวังโดนรถด้วยนะ หลบไปครับที่หนึ่ง อยู่ไม่ไกลถ้าเราไม่ชนน่ะ เรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยที่1นะครับผมเข้าเส้นชัยนะครับเพื่อนๆเขาจะมีแต่ละระดับด้วยนะครับผมว่าที่1เนี่ยเราจะได้บวก point เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมไปสรุปให้ดูตอนจบนะว่าที่1เนี่ยว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เราก็รอคนอื่นเขาเข้าเส้นชัยนะเรียบร้อยครับผมสกอร์บวกเท่าไหร่เอ่ยที่1นี่นะครับผมที่1บวก25 point นะครับผมที่2บวก18 point นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกม2นะครับผมเกมที่2อันนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆ Block Obby นะครับผมอันนี้เราก็ต้องระวังรถรางทางข้างหน้าด้วยนะครับผมรถรางไปแน่นอนนั่นไง <laughs> ผมว่าแล้วผมเคยโดนนะไม่ใช่อะไรนะ วิ่งไปครับผมไม่ชนพอไม่ขออะไรเลยนะ นี่ระวังขอนไม้นะครับผมนั่นไง ไอ้นั่นมันร่วงนะ เฮ้ย โดดหลบ ที่1ครับที่1ชิวๆชิวๆวิ่งไปอย่างต่อเนื่องอันนี้เราสามารถกระโดดข้ามได้ไหมเอ่ยไม่รู้นะ เกือบแล้วไงเราดีไม่กระโดดไปนะผมจริงๆมันกระโดดข้ามได้นะเพื่อนๆแต่ต้องระวังหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับผมด่าน2เข้าที่1อีกแล้วนะครับผมก็น่าจะบวก25 point นะครับผมเห็นไหมครับบวก25 point นะต่อไปด่าน3ครับถ้าเกิดเราชนะ3ด่านเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะแพ้มีน้อยมากๆเลยครับผมถ้าเกิดเราที่1สัก3ด่านนะ ด่านนี้นะครับเพื่อนๆเขาให้เราหลบก้อนเมฆนะครับผมเห็นไหมเขาจะมีสัญลักษณ์พุ่งมาตรงนี้นะให้เพื่อนวิ่งหลบเอานะครับ ไอ้หนุ่มนั่นมันเมาอะไรเปล่าผมเห็นมันกระโดดลงกระโดดลงอยู่แล้วนะ <laughs> น่าจะง่วงนะครับผมง่วงไม่ยอมนอนนะ คลิปนี้อาจจะลงดึกหน่อยครับผมพอดีของมันมาตั้งนานแล้วคลิปนี้เพื่อนๆแต่พอดีมันเพิ่งอัพเข้าเกมมานะครับผม นี่ครับสังเกตดีๆนะครับผมให้ไปอยู่บล็อกที่ไม่มีก้อนเมฆวิ่งผ่านนะเดี๋ยวผมกอภาพไปไวนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายเกมนะเพื่อนๆ เรียบร้อยครับผมก็จบไปแล้วนะครับด่านที่3นะนี่เลยบวกอีก25แต้มนะครับผมตอนนี้คะแนนเรา75แต้มแล้วนะ ถ้าด่านสุดท้ายเราชนะนี่เรา perfect นะเพื่อน100เลยนะสกอร์เราไปครับด่านสุดท้ายแล้วผมด่านสุดท้ายเขาจะจบที่ด่านนี้ทุกรอบนะเพื่อนๆไม่ว่าเพื่อนๆจะเข้าห้องไหนมันก็จะจบด่านนี้นะครับอันนี้เราสามารถปล่อยลูกบอลได้ด้วยนะเพื่อนๆดูนะอู้อ้าวนี่ไง <laughs> ดูนะดูเราโดนเนี่ย พยายามให้ชนไอ้ฟ้าๆตรงนี้ไว้นะเพื่อนๆเห็นไหมที่มันจะเป็นน้ำแข็งนะครับที่มันเหมือนมีอะไรเนี่ยสัญลักษณ์พุ่งๆตรงนี้นะเพื่อนๆเราจะที่2จริงเหรอไม่ perfect หรอขอ perfect ไม่ได้หรอ มีติดอยู่นะเพื่อนมีติดอยู่นะ โอเคที่1ครับผมเรียบร้อยครับผมแค่นี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวเราออกไปดูสกอร์นะว่าเราได้กี่แต้มนะที่1นะครับผมเราบวก20 point นะครับแล้วเราเมื่อกี้เห็นไหมเพื่อนๆไอ้ quest ซ้ายมือที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยผมได้มาถึง50 point เลยนะเพื่อนๆพยายามเล่นฝั่งซ้ายมือให้มันเยอะๆนะครับเพื่อนรอบนี้เห็นไหมรอบเดียวผมกดไป70 point เลยนะผมบอกเลยว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยถ้าผมเล่นอีก30 point นะครับเพื่อนๆผมก็ได้หัวไอ้น้ำแข็งอันนี้แล้วนะซึ่งมันน้อยกว่าของ UGC รอบที่แล้วที่เขามาแจกนะผมของ UGC ที่รอบที่แล้วเขามาแจกนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าการที่จะได้อันบนสุดต้องใช้ถึง550 point เลยนะเพื่อนๆเอาละครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะครับผมและใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า